ไมเกรนคืออะไรแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรวันนี้เราจะได้คุยกับรองศาสตราจารย์ดร.อำไพ พันทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นผมกำลังจะพูดถึงเอาว่าปวดหัวก่อน คำว่าปวดหัวทั่วไปก็แย่ละ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าปวดหัวขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเราจะเรียกไมเกรน
เออ
ได้ไหมฮะ
ก็คงไม่ใช่ค่ะเพราะว่าปวดหัวนี่มันมีสาเหตุเยอะแยะไปหมด
โอ
เช่น
้
ถ้าเราเป็นไข้หวัด
เป็นไข้หวัด
มีไข้สูงก็ปวดหัวได้
ความร้อนขึ้นสูงก็ปวดหัวได้อ่าฮะ
อ่า ค่ะ หรือไปยืนตากแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ในที่แจ้งนานๆก็ปวดหัว
ก็ปวด ก็ปวดหัวได้
อ่าฮะ
หรือใช้สายตาเยอะๆเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
อืม
ก็ปวดหัวได้
โอ้
หรือเครียดมากๆก็ปวดหัวได้
ถูกตีหัวมาก็ปวดหัว
ก็ปวดหัวได้หิวข้าวเยอะๆก็ปวดหัวได้เคยไหมฮะถ้าหิวข้าวมากๆแล้วปวดหัว
โอ้ เออตาลายอะโมโหหิวอะฮะอ่าฮะ
ตาลาย เพราะฉะนั้นปวดหัวนี่มันมีเยอะแยะไปหมดอะนะฮะ
หลักๆมันจะมาจากอะไรฮะ
หลักๆเนี่ยมาจากความเครียด
อืม
เครียดนี่จะเป็นสาเหตุใหญ่นะฮะ
อืม
ที่ทำให้เกิดอาการปวดหัว
คืออาการคือเส้นเลือดมัน
อันนั้นเป็นไมเกรนเลยถ้าสมมุติว่า
โอ้
เส้นเลือดในสมองขยายตัวเนี่ยนะฮะแล้วเราปวดแบบตามการจังหวะการเต้นของหัวใจเนี่ยปวดแบบตื้อๆแล้วก็รู้สึกตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ในหัวอะไรเงี้ย
อืม เพราะฉะนั้นอาการปวดหัวกับไมเกรนนี่ต้องแยกกัน
อันนั้นไอไมเกรน แยกกันค่ะ
ถ้างั้นเอาอีกครั้งหนึ่งฮะอาจารย์ครับอาการของไมเกรนคือการ
ไมเกรนนี่ มันจะปวดหัวแบบได้หลายแบบเหมือนกันบางคนบอกปวดข้างเดียวแล้วก็ปวดมาที่กระบอกตาหรืออะไรอย่างเงี้ยหาซีกเดียวแต่
ซีกเดียว
มันไม่ 100% มันอาจจะปวดสองข้างก็ได้
อ่าฮะ
หรือคนที่ปวดหัวข้างเดียวอาจจะไม่ใช่ไมเกรนก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะ
อืมอืมแล้วยังไงจะบอกว่าไมเกรนเป็นยังไงฮะ
ก็อันนี้ก็ต้องได้รับการวินิจฉัยจากหมอก่อนนะคะเพราะบางทีถ้าเราอ่านหนังสือเยอะๆใช้สายตาเยอะๆเราก็ปวดหัวได้นะคะอาจจะปวดข้างเดียวก็ได้นะอันเนี้ย
ครับ อ่าฮะ อืม
หรือสายตาสั้นสายตาเอียง แล้วเราไม่ได้ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าก็จะมีปวดหัวได้
ก็ปวดหัวได้ หรือเรามีการอักเสบที่ฟันปวดฟัน
อืม
มันก็มี refer pain ที่เราเรียก refer pain เป็น
ไปที่สมอง
อาการปวดที่มันตามกันมาไปข้างบนก็ได้
อ่า โอ
เช่นปวด้ฟันข้างนี้เดี๋ยวมันขึ้นมาข้างนี้มันก็ปวดหัวข้างเดียวได้เหมือนกัน
อ๋อเมื่อยต้นคอก็ปวดหัวได้
นะคะ ใช่ค่ะ
เออหลายสาเหตุ
มัน หลายสาเหตุทีนี้ถ้าจะถามว่าเป็นไมเกรนไหม
อืม
อันนี้ก็ ถ้าสมมุติว่าเราปวดหัวแบบลักษณะที่ว่านะคะ
ครับ
อาจจะปวดข้างเดียวหรือสองข้างและปวดแบบตื้อๆคิดอะไรไม่ออกอะไรไม่อยาก้ทำอะไร
ตื อๆอ่าอ่าฮะ
แล้วก็มีลักษณะอ่อนเพลียมีคลื่นไส้อาเจียนบ้าง
ครับ
หรือบางคนเห็นมีอาการนำมาก่อนที่จะปวดหัวเช่นเห็นเหมือนแสงแฟลชเวลาเรา เราถ่ายรูปอะ
ตาลาย
มันเห็นเป็นแสงเลยค่ะ
เหรอฮะ
แสงเป็นแวบ
แวบมา
แวบอย่างเงี้ยนะคะหรือตาลายก็มีหรือบางคนตาแบบมองไม่เห็นไปชั่วครู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮะ เห็นเป็นดาวขึ้นมาเลยอย่างนั้น
คงไม่ถึงกับดาวอะนะคะแต่มันจะเป็นแสงแวบมากกว่านะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้เราเรียกออร่าเป็นอาการนำของไมเกรนนะคะ
อืม แล้วปวดนานๆปวดเป็นประจำนี่
แล้วก็ มันจะปวด จริงๆมันก็ปวดได้ 3-4 ชั่วโมงหรือ20ชั่วโมงหรือบางคนอาจจะปวด72ชั่วโมงเลยก็ได้หรือบางคนปวดนานเลยอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วแต่แต่ละคนแล้วแต่สิ่งแวดล้อมแล้วแต่ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาอะฮะค่ะ
สภาวะความรุนแรงเพราะฉะนั้นไมเกรนจะถือเป็นโรค
ก็เป็นโรคชนิดหนึ่งเป็นโรคไมเกรนนะคะ
แต่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อ
ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อหรืออะไร
เกิดจากอะไรฮะ
เขาบอกว่าเกิดเนื่องจากว่ามันมีสารชนิดหนึ่งหลั่งในสมองและทำให้หลอดเลือดขยายตัว
หลอดเลือดที่อยู่ในบริเวณศีรษะ
ที่ในบริเวณหัวนั่นแหละฮะศีรษะนะขยายตัวในนั้นฮะ
มันในบริเวณกะโหลกศีรษะขยายตัวอ่าฮะ
มันก็เลยเกิดอาการปวดหัวขึ้นมาได้
อือฮึแล้วมันขยายทำ
นะ คือบางคนเขาก็บอกว่า มันอาจจะ มีอาการทางสมองอะนะคะ
ครับ
อย่างที่เราบอกว่ามีอาการนำเนี่ยมันก็เป็นอาการของทางสมองซึ่งเขาเดาสาเหตุเอาไว้ว่าเขาคาดว่านะคะ
อืม ครับ
ไมเกรนเนี่ย มันเกิดจากหลอดเลือดหดตัวก่อน
อืม
แล้วในช่วงที่หลอดเลือดหดตัวนะอาจจะทำให้เซลล์ได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่พอเลยมีอาการนำแต่ทีนี้ร่างกายเนี่ยร่างกายมันจะมีสิ่งที่ไปต่อต้านเสมอถ้าเกิดอาการหนึ่งมันก็จะต่อต้านอีกอย่างหนึ่ง
ครับ อืม อ่า มีปฏิกิริยาอีกทางหนึ่ง
ทีนี้พอมันหลอดเลือดหดใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็จะหลั่งสารที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัว
ขยาย
เพราะฉะนั้น พอมันขยายเยอะมันก็เกิดอาการปวดขึ้นมา
อืม แล้วไมเกรนนี่จะปวดเป็นประจำประจำไหมฮะนั่น
บางคนก็ปวดเป็นประจำค่ะ
เช่นแบบทุกเช้าขึ้นมาจะช่วงนี้ก็จะ
ใช่ส่วนใหญ่ไมเกรนจะปวดตอนเช้า
อ๋อ
ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยมักจะมีอาการ แล้วก็ไมเกรนนี่จะเกิดกับผู้หญิง มากกว่าผู้ชาย
เออนั่นสิผมกำลังสงสัยเพราะอะไร
ก็ ผู้หญิงอาจจะเก็บกดมากมั้งฮะ
<laughs> เครียดมาก
คือ
คิดมากนะฮะ
บางอย่างมันไม่พูดไงฮะเขาไม่พูดใช่ไหมฮะมันก็เก็บเอาไว้ในใจแล้วมันก็เครียดซึ่งความเครียดก็อาจจะสะสม
เออ ครับ อืม
แต่บางทีเขาก็บอกว่าเอ๊ะอาจจะกรรมพันธุ์ด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
เพราะว่าถ้าพ่อแม่เคยเป็นไมเกรนอะไรเงี้ยนะ
อืม
ลูกก็มีโอกาสแต่ว่าจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมของเขาว่าเขาเครียดหรือเขาอะไรหรือเปล่าบางคนก็แสดงออกบางคนก็อาจจะไม่แสดงออก
อืม ถ้างั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าความเก็บกดความเครียดอาจเป็นสาเหตุของโรคไมเกรนได้
ค่ะค่ะ
อ๋อ เพราะฉะนั้นยิ่งต้องระวังอย่าไปเครียดอย่าไปนั่นเลยนะ
ค่ะ แล้วก็มักจะเกิดกับวัยเจริญพันธุ์นั่นแหละค่ะ
วิธีการดูแล วัยเจริญพันธุ์ก็คือหนุ่มๆสาวๆนะ
หนุ่มๆสาวๆวัยทำงานนะคะ
อือฮึอือฮึ ก็มันต้องคิดมาคิดหนักรับภาระเยอะเนี่ยอาจารย์
ค่ะ ทีนี้ของผู้หญิงเนี่ยทำไมถึงเกิดกับผู้หญิงเยอะเขาบอกว่าอาจจะมีฮอร์โมนเพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นประจำเดือนมักจะมีอาการปวดหัว
อือฮึ
เป็นปวดหัวในช่วงก่อนมีประจำเดือนหรือในช่วงตั้งครรภ์
อ๋อ อ๋อฮะ
หรือในช่วงวัยทอง เพราะฉะนั้นเขาก็เลยคาดว่า
เอ๊ะ
เวลาเราไปคลินิกวัยทองเนี่ยอาการหนึ่งที่เขาจะถามก็คือเป็นไมเกรนไหม
อ๋อเหรอฮะเออ
ค่ะ มีอาการของไมเกรนไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีร้อนวูบวาบไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่าไมเกรนในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้
ครับ คนที่เป็นแล้วทิ้งเอาไว้ไม่รักษา
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไมเกรนไม่ได้ทำให้ถึงตาย
คือฉันปวดฉันก็กินยาแก้ปวด
อ่าใช่ค่ะ
ธรรมดาไป พอปวดก็กินไม่ปวดก็ไม่กิน
ค่ะ ค่ะ คืออาการเนี่ยมันไม่มีรุนแรงถึงกับว่าจะ
เสียชีวิต
เสียชีวิตแต่มันทำให้ทรมานไงฮะ
หงุดหงิดนะฮะ
คนที่ปวดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย มันจะทำอะไรไม่ได้ไงคิดอะไรก็ไม่ออกมัน
อืม อืมอืม
ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ยเสียงานเสียการหมด
เสียงานเสียการ อารมณ์เสีย
ค่ะ
หงุดหงิดด้วย
ค่ะ
คราวนี้วิธีการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบันนี้ก็คือให้ยาแก้ปวด
ก็จริงๆไม่ต้องใช้ยาก็ได้นะฮะถ้าเป็นไมเกรนเนี่ย
ครับ
ก็คือรักษาตัวเอง เช่นไปออกกำลังกาย
อ๋อให้ลืมไปซะ
การออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เรา ลืมอะไรบางสิ่งบางอย่างเพราะมันจะมีสารเอนโดรฟินหลั่งออกมามันก็ทำให้เกิดความสุขความเครียดก็หายไป
เปลี่ยนสมาธิ อืม อือฮึ
การออกกำลังกายนี่จะช่วยบรรเทาความเครียดอย่างมากเลย
ได้อย่างดีด้วยอ่าฮะ
ก็อันเนี้ยก็สังสรรค์กับเพื่อนฝูง
ครับ
ไปทานข้าวไปฟังเพลงร้องคาราโอเกะกันอย่างนี้มันก็อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะฮะ
อืม บางคนดื่มมาสิ
อย่าดื่มสิถ้าดื่มอาการหนักเลยล่ะ
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
อ๋อ
ทีนี้ยาที่ใช้รักษาโดยปกติเราก็จะทานพาราเซตามอลเนี่ยนะฮะ
ก็ยาแก้ปวดทั่วไป
ยาแก้ปวดทั่วไป ถ้าพาราเอาไม่อยู่เราก็จะมียาแก้ปวดต้านการอักเสบที่
ครับ
สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งฤทธิ์แรงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง 2-3 ตัวใช้ได้นะฮะ
อืม
คนที่ใช้ยาแก้ปวดไม่หาย
ครับ
ก็จะมียาอีกกลุ่มหนึ่งก็คือยาพวก ergot alkaloid หรือพวก triptan
อ่า อ่าฮะ
พวกนี้ก็ฤทธิ์จะค่อนข้างดีแต่ว่าอย่างว่ายาทุกชนิดมีฤทธิ์ข้างเคียงหมดเลยนะฮะ
นั่นสิฮะกำลังจะบอกว่าถ้ามันปวดเป็นระยะเวลานานๆเป็น10
ค่ะ
ปี20 ปีแล้วต้องกินยาแก้ปวดตลอด
ค่ะ ค่ะ
จะส่งผลอะไรครับ
มันขึ้นอยู่กับความถี่ของการปวดไมเกรนด้วยนะฮะ
ครับ
อย่างคนที่นานๆเป็นที
เอาคนปวดทุกวันดีกว่าอาจารย์อ่า
ถ้าปวดทุกวันนี้หมอจะมียาป้องกันให้
ครับ
มันก็จะมียาบางอย่างที่ใช้ป้องกันได้นะฮะ
ป้องกันการปวด
ป้องกันการขยายตัวของ ป้องกันการหดตัวของหลอดเลือดในช่วงแรกเพื่อไม่ให้ร่างกายต่อต้านด้วยการขยายตัว
อือฮึ อ่า
นะคะ หรือ
ก็ต้องทานเป็นประจำ
เขา ก็ทานเป็นประจำ
อืม
ในขนาดที่ไม่ต้องสูงนักนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมียาบางอย่างนะคะที่สามารถที่จะช่วยได้
อืมอืม
นะคะ ในการที่จะป้องกันไมเกรน
อืมแต่อันนี้ก็ต้องทานเป็นประจำ
ที่ เราต้องทานเป็นประจำที่อย่างที่บอกว่ายามันก็มีฤทธิ์ข้างเคียงนะคะ
นั่นน่ะสิผมก็จะถามว่าฤทธิ์ข้างเคียงมันจะออกผลอะไร
ทีนี้ ค่ะ ก็หลายอย่างฤทธิ์ข้างเคียงใช่ไหมคะ
ไปที่ตับหรือเปล่าฮะ
มันอาจจะไม่ถึงกับไปที่ตับ คือโดยปกติเนี่ยเขาจะไม่ทานยาเป็นประจำหรอกเขาจะทานเมื่อปวดนะคะ
อืม
เมื่อรู้ว่าจะปวดเช่นคนที่มีอาการนำมาก่อนเนี่ยเขาก็จะรีบทานยาก่อนเลย
เอาแต่อาจารย์บอกว่าเมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีอาการทานมีการทานยาป้องกัน
ยาป้องกันคือถ้าทานยาป้องกันเอาไว้เนี่ยก็อาจจะป้องกันไว้สักช่วงหนึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้สำหรับคนที่แบบว่าไมเกรนเกิดถี่นะฮะ
อ๋อฮะ
เช่นอาทิตย์หนึ่งเป็น 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
หรือบางคนอาจจะบอกอาทิตย์หนึ่งเป็น5วันเลยบางคนอาทิตย์หนึ่งเป็น7วันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออเนี่ยก็ต้องทานทุกวัน
ก็ต้องทานทุกวัน
โอ
ฮะแต่ว่าถ้าอาการดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็อาจจะหยุดยาสักช่วงหนึ่ง
้ ระยะหนึ่ง
ฮะ
ควรต้องหยุดไหมฮะ
ก็ควรจะหยุดไม่ควรจะทานเป็นประจำ
อือหือแต่คราวนี้ก็คือการรักษามันก็เป็นการดูแลที่ปลายเหตุเป็นการบรรเทาอาการเฉยๆ
นะฮะ ปลายเหตุค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่มีความสามารถใดที่จะไปรักษาที่ต้นเหตุเลยเหรอฮะ
ต้นเหตุนี่เนื่องจากเรายังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะฮะ
อืมของแต่ละคนด้วยเลยใช่ไหม
สำหรับไมเกรนของแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย สาเหตุอาจจะแตกต่างกันไป
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างจะลำบากที่ว่า
ครับ
จะไปรักษาต้นเหตุนะฮะ
อืม
แต่ว่ามันมีอันหนึ่งก็คือในระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ย มันมีการหลั่งของสารชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่เรียกว่า TNF alpha
อือฮึ
ซึ่งสารตัวนี้มันจะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งสารในสมองอีกตัวหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้หลอดเลือดขยายแล้วก็เกิดอาการปวดศีรษะขึ้นมา
ครับ
ถ้าเราลดระดับของ TNF alpha ตรงนี้ได้
อืม
มันก็จะไม่เกิดการปวดศีรษะ
อืมลดการหลั่งได้
ค่ะ
แล้วมันจะถาวรเหรอครับอาจารย์
มันก็คงจะไม่ถึงกับถาวรนะฮะ
อือฮึ
แต่อย่างน้อย มันก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ
ซึ่งสารที่เป็นสารที่กล่าวถึงเนี่ย TNF alpha เนี่ยมันก็เป็นสารที่เกิดขึ้นในระบบภูมิคุ้มกัน
อือฮึ
นะฮะ
จากสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป
ใช่ค่ะ
นะครับ เพราะไอ้เจ้าบิมที่เรารับประทานเข้าไปจริงๆมันก็คือเป็นอาหารทั้งหมด
เป็นอาหารทั้งหมด
ไม่ได้มีอะไรที่เป็นฤทธิ์ทางเคมีในการที่จะทำให้เกิดสารตกค้าง
ไม่มีค่ะเพราะว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้น <coughs> คือจะไปปรับ
อื ม
ให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยอยู่ในสภาวะที่สมดุล
ครับ
เมื่อสมดุลมันก็เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้เยอะขึ้น
อืม
การหลั่งของสารที่จะไปกระตุ้นให้ก่อให้เกิดการหลั่งของสารอีกตัวหนึ่งในสมองที่ทำให้หลอดเลือดขยายมันก็ลดลง
ครับ อืม
ถ้าลดลงอาการมันก็จะค่อยๆหายไปดีขึ้น
ถ้ารู้อย่างนี้คนที่เป็นไมเกรนอยู่แล้วมียาหมอที่สั่งมาแล้ว
ค่ะ
และจะรับประทานควบคู่กับบิม
อันนี้ทานได้เลยเพราะว่าบิมคืออาหาร
อือฮึ
บิมไม่ใช่ยามันไม่ตีกับอะไร
ครับ
นะคะ
สามารถทำได้
ทำได้
แล้วถ้ามันมีอาการดีขึ้น
ก็อันนี้ก็ให้หมอเป็นผู้วินิจฉัยว่า
ควรจะลดยา
ควรจะลดยาหรือจะหยุดยาหรือไม่
สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งในการจะรับประทานบิมคือ
อย่าหยุดยาทันที
อย่าหยุดยาทันที
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าเกิดการรับประทานบิมอย่างต่อเนื่องแล้วอาการดีขึ้นอาจารย์คาดว่าอย่างน้อยๆสักกี่มากน้อยถึงจะเห็นผล
ค่ะ เท่าที่เจอนะคะที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
บางคนก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เห็นผล
อืม
นะคะ
อือฮึ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ
อย่างช้า
ก็คงประมาณ 3-4 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่าฮะ
ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เขากินด้วยว่าเขาทาน วันละเท่าไหร่กี่แคปซูลอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม คือถ้าทานอย่างต่อเนื่องแล้วผลดี
ค่ะ ค่ะ
อนาคตข้างหน้าอาจจะหยุดยาได้
ใช่ค่ะ
พอหยุดยาได้แล้วเราก็ต้องรับประทานบิมอย่างต่อเนื่องต่อไป
ค่ะแต่ทีนี้บิมเนี่ยอย่างที่บอกว่าอาหารเสริมเนี่ยการแนะนำเนี่ยนะคะ
ครับ
การรับประทานก็คือว่าต้องทานอย่างต่อเนื่อง
อืม
แต่การทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทานทุกวัน
ครับ
นั่นก็คือคุณทานไประยะหนึ่งถ้าอาการดีขึ้นคุณลดลง
อือฮึ
แล้วคุณก็สามารถที่จะหยุดได้ สักครู่ชั่วครู่ชั่วยามเช่น2อาทิตย์3อาทิตย์หรือ1เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการใหม่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้
อืม อืม อือฮึ ค่อยเริ่มรับประทานใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่ายาทานแล้วมีผลตกค้างอาหารเสริมแบบนี้จะมีสารตกค้างไหมฮะ
ถ้าเราเคยทานถั่วเหลืองมังคุดบัวบกงาดำฝรั่ง
อ่าฮะ
มันก็คืออาหารนะคะ
ครับ
ซึ่ง ถ้าจะหาสารตกค้างมันก็คงจะไม่ค่อยมีนะคะ
อืม
เพราะอาหารเสริมทุกอย่างนี่ มันก็มาจากธัญพืช
ธรรมชาติ
หรือผลไม้นะคะเป็นของธรรมชาติ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ ครับเพียงแต่ว่าคุณสมบัติทางเคมีของในตัวมัน
เท่านั้นเอง
สามารถที่จะมีผล
ค่ะต่อระบบภูมิคุ้มกัน
อืม อืมอย่างนี้เนี่ยอาจารย์ครับมีคนอาจจะหัวหมอมากกว่าผมหน่อยบอกว่าเอาไว้จะปวดแล้วค่อยกิน
คงไม่หายทันทีเพราะนี่ไม่ใช่ยา
<laughs> ไม่ใช่ยาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่หายทันทีค่ะ
เพราะฉะนั้นควรจะทานเป็นประจำก่อน
ใช่ค่ะ
นะครับและสิ่งที่ร่างกายจะปรับก็คือสมดุล
ค่ะ ค่ะของภูมิคุ้มกันค่ะ
ของภูมิคุ้มกันนั่นเอง นะครับซึ่งภูมิคุ้มกันเองก็จะเป็นองค์รวมในการดูแลสุขภาพทั้งหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรน
แทบทั้งหมดในร่างกายอะค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
เราสร้างกำแพงที่แข็งแรงเอาไว้กันก่อนดีกว่านะครับในการป้องกันแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไอ้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาการไมเกรนหรือโรคอื่นๆมันก็จะไม่สามารถเข้ามาได้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับ
ค่ะ